ก็สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Onmyoji นะครับ ก็วันนี้นะครับมาอยู่ด้วยกันในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาอธิบายสกิลเกี่ยวกับเจ้าตัวของ Akaname นะครับ เป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟ Onmyoji Global นะครับ ก็เป็นตัวละครระดับ R นะครับ ก็ถ้าคุณอยากได้ตัวแรกของมันนะครับ คุณก็ไปเปิดยันใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปซื้อในร้านค้ากิจกรรมนะครับ มันจะมีให้ซื้ออยู่นะครับ คุณซื้อมาคุณก็จะสามารถครอบครองตัวละครตัวนี้ได้เลยนะครับ โอเค มาดูที่สกิลหนึ่งของมันนะครับ สกิลหนึ่งของเจ้าตัว Akaname นะครับ ก็เป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับหนึ่งฮิตสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack นะครับ แล้วก็จะแปะ buff ลด Effect Hit ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะครับ เมื่ออัพเลเวลก็ความเสียหายก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ตามเลเวลไปเลยนะครับ ต่อมานะครับสกิลสองนะครับ เป็นสกิล passive นะครับ สกิลนี้ทำงานยังไงนะครับ สกิลนี้นะครับ จะทำงานก็ต่อเมื่อ Akaname นะครับ ไม่โดน ซี ซี ไม่โดนสถานะนะครับ แล้วก็เมื่อศัตรูนะครับ ใช้สกิลที่มีสถานะหรือ debuff นะครับ ติดใส่เพื่อนร่วมทีมนะครับ หลังจากจบ turn ศัตรูตัว Akaname นะครับ ก็จะออกไปล้าง debuff หรือ Control Effect ออกจากเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับ หนึ่งตัวแบบสุ่มนะครับ แล้วก็สามารถล้างสูงสุดได้ถึงสาม buff เลยนะครับสาม debuff เลย แล้วก็ทุกๆ ครั้งนะครับที่ Akaname ออกไปล้างนะครับ มันจะได้ buff Shoot Ball ขึ้นมาอยู่บนหัวมันนะครับหนึ่ง หนึ่ง stack นะครับ มันสามารถเก็บสูงสุดได้ถึงสี่ stack นะครับ เมื่อครบ สี่ stack สกิล passive สกิลสองนี้ก็จะหยุดทำงานนะครับ โดยพื้นเพของเจ้าตัวสกิล passive สกิลสองนี้นะครับ Shoot Ball ก็จะมีศูนย์ stack เนาะ เมื่อเพื่อนร่วมทีมโดน debuff นะครับ มันออกไปล้าง มันก็จะเพิ่มมาหนึ่ง stack นะครับ แล้วก็ debuff Shoot Ball เอ้ย แล้วก็ไอตัว Shoot Ball ตัวนี้นะครับ มันก็จะหายไปทุกๆ ครั้งที่เจ้าตัวของ Akaname นะครับ ขยับตัวเนาะ เมื่อจบ turn ของ Akaname นะครับ debuff พวกนี้ก็จะหายไป ต่อมานะครับ สกิล เออ เดี๋ยวพูดไม่จบนะครับ สกิลของ Akaname นะครับ มันสามารถใช้ได้ตอนที่มันอยู่ในสถานะยั่วยุนะครับ ใบ้ แล้วก็สับสนนะครับ มันก็สามารถออกไปล้าง debuff ให้เพื่อนได้นะ แต่ว่าเมื่อมันโดนแช่แข็ง stun พวกนี้นะครับ หลับมันจะไม่สามารถออกไปล้างให้เพื่อนได้นะ เพราะว่า ซี ซี พวกนี้นะครับ Effect Control พวกนี้นะครับ มันทำให้ตัวละครเราโดนหยุดการเคลื่อนไหวเอาไว้นะครับ มันเลยไม่สามารถไปล้างให้เพื่อนได้เนาะ แล้วก็เอฟเฟกของมันนะครับที่ล้างไม่ได้เลยคือพวก stun นะครับ แล้วก็เป็นแช่แข็งแบบไม่สามารถล้างได้นะครับ แล้วก็พวก debuff พิเศษนะครับที่ตัวเกมเขียนมาว่าไม่สามารถล้างออกได้นะครับ แล้วก็ทุกๆหนึ่ง Shoot Ball นะครับ ก็จะลดค่าต้านสถานะของมัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ Shoot Ball มีมากสุดได้ สี่ ลูกใช่ปะมันก็ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตรงนี้ก็ถามว่าเห็นผลอะไรมากมายไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ค่อยเห็นผลหรอกนะครับ เอค่าต้านสถานะตรงเนี้ยนะ เพราะอะไรนะครับ เพราะความรู้สึกผมว่าค่าต้านสถานะของเกมเนี้ย มันไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่ คุณลองสังเกตดิ ถ้าคุณโดน ซี ซี ไปชุดหนึ่งแล้วอะ คุณแทบจะโดนรัวๆเลยเว้ย <laughs> ต่อให้ต้านสถานะคุณจะ สองร้อย สามร้อย อะไรก็ช่างนะครับเนาะ <laughs> หรือผมรู้สึกไปเองก็ไม่รู้นะ โอเค ต่อมาสกิลสามนะครับ ก็จะเป็นการเอาตัวชุดบอลทั้งหมดนะครับ ไปโจมตีศัตรูนะครับ แล้วก็จะสร้างความเสียหาย สองร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็เมื่อใช้สกิลนี้นะครับ มันก็จะสร้าง buff ต้านสถานะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะครับ หนึ่ง turn แล้วก็เมื่อคุณอัพสกิลสามนะครับ ที่เลเวลสอง เลเวลสาม เลเวลสี่ damage ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อคุณอัพที่เลเวลห้านะครับ ชุดบอลหนึ่งลูกนะครับ จะลด move bar ศัตรูลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อ มีชุดบอลสี่ลูกใช่ไหมมันก็จะลด move bar ศัตรูลงไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเค สำหรับการ อธิบายสกิลก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูนะครับว่า มัน ทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวขอเป็น ยุกิโอนะละกันนะครับ แจก buff ได้เยอะดี เนี่ยครับ เปิด turn มานะครับ ตัวของ Akaname นะครับ จะมี buff ของชุดบอลอยู่ศูนย์ buff นะครับ เนี่ยนะ เมื่อจบ turn ศัตรู มันก็จะออกไปล้าง buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ เมื่อถึง เมื่อถึง turn ของมันใช่ปะเมื่อมันขยับตัวเสร็จนะครับ เมื่อจบ turn มันนะครับ ตัวชุดบอลก็จะหายไปนะครับ มันจะล้างออกไปจากตัวมันนะ โอเค การล้าง buff ของมันนะครับ จะเป็นการล้างแบบสุ่มนะ มันไม่ว่า มันไม่ได้ มันไม่ใช่ว่าใครมี buff เยอะกว่าจะไปล้างก่อน หรือว่าใครมี buff น้อยกว่าจะไปล้างก่อนนะครับ มันคือการล้างแบบสุ่ม แล้วก็ตรงนี้นะครับ เมื่อ Akaname นะครับ โดนปิด passive นะครับ มันก็จะไม่สามารถทำการล้าง debuff ให้เพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าสกิลสองมันเป็น passive นะครับ เมื่อมันโดนปิด passive สกิลก็ไม่ทำงาน เห็นปะจบ turn ศัตรูนะครับ แต่ว่า Akaname ก็ไม่ออกไปล้างนะ เพราะมันโดนปิด passive อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไป test อีกด่านหนึ่ง เอาเป็นด่านของข้าวไม้แล้วกัน ปุ๊บ จบ turn Akaname ออกไปล้าง buff นะครับ แล้วก็จะได้ stack ชุดบอลมาหนึ่ง stack จบ turn ศัตรูออกไปล้าง buff นะครับ แล้วก็ได้ stack ชุดบอลมาแล้วสอง stack นะครับ จบ turn ออกไปล้าง buff นะครับ ได้สี่ stack จบ turn ศัตรูออกไปล้าง buff นะครับ แล้วก็จะกลายเป็นสี่ stack นะครับ เมื่อมันมีชุดบอลครบสี่ stack นะครับ เจ้าตัว Akaname ก็จะไม่ออกไปล้าง buff ให้เพื่อนนะ โอเค ถึง turn มาแล้วมันล้าง เมื่อจบ turn ของมันนะครับ มันล้างตัวชุดบอลออกนะครับ มันก็จะสามารถออกไปล้าง debuff ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ต่อ เห็นปะเนี่ยครับ จบ turn นะครับ มันก็จะไปล้าง debuff ออกจากเพื่อน ครบสี่ debuff นะครับ เมื่อครบ เมื่อมีชุดบอลครบสี่ลูกนะครับ ตัวมันก็จะไม่สามารถใช้ passive แล้วได้แล้วนะครับเนาะ มันก็ต้องรอวน turn มาถึงมันอีกรอบหนึ่งนะครับ พอมันจบ turn นะครับ มันล้างเจ้าตัวชุดบอลออกนะครับ มันถึงจะกลับไปล้าง debuff ให้เพื่อนได้นะครับ เห็นไหมปุ๊บ กลับไปล้าง เนี่ยเนาะ แล้วก็การทำงานของ skill สองมันก็จะวนอยู่อย่างนี้นะครับ เก็บชุดบอลสี่ลูกหยุดทำงานนะครับ ถึง turn ล้างชุดบอลออก แล้วก็ทำงานต่อนะครับ โอเค ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เมื่อมันโดน stun แช่แข็งหลับนะครับ มันจะไม่สามารถออกไปล้าง debuff ให้กับตัวละคร เอ๊ะมันก็จะไม่สามารถออกไปล้าง debuff ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับ แล้วก็มันจะมีการโดนยั่วยุนะครับ ยั่วยุนะครับ มันก็จะสามารถออกไปล้างได้นะ หรือมันโดนใบ มันโดนใบอยู่นะครับ มันก็จะสามารถออกไปล้าง debuff ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดู โดนใบ โดนยั่วยุ โดนสับสนนะครับ ตัวของ Akaname นะครับ ยังสามารถออกไปล้างให้เพื่อนร่วมทีมได้นะ ดูล้างนะครับ ปึ้ง stun นะครับ ล้างไม่ออกนะครับ คุณต้องระวังกันนิดนึงนะครับเนี่ยถึง turn นะครับ แล้วก็ล้างชุดบอลออก จบ turn ศัตรูนะครับ Akaname ก็จะไปล้าง buff ออกให้กับเพื่อนร่วมทีมล้าง buff เห็นไหมหลักการทำงานก็แค่นี้ครับเนาะ แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรละ โอเค อันนี้คุณอาจจะยังไม่เห็นมันโดนใบเนาะ แต่ถ้าเกิดมันโดนใบมันโดนอะไรมันยังไปล้างได้นะครับ ให้รู้กันไว้นะครับ แล้วก็ ตัว Akaname นะครับ จะมี combo ตบเกียนนะครับ ผมต้องบอกว่าเป็น combo ตบไก่ดีกว่านะครับ คือ เมื่อคุณมี Akaname นะ คุณรู้ป่ะ พอคุณมี Akaname ใช่ปะ สิ่งที่คุณไม่ต้องกลัวคืออะไรนะครับ คุณก็จะไม่ต้องกลัวเอ็นมะยังไงล่ะ พอคุณไม่กลัวเอ็นมะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทีมพ่องูโยน turn นะครับ สามารถเอาไปตบไก่ได้แน่นอนนะ เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นดูนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะตบไก่ได้หรือว่าเราจะเป็นไก่ให้เขาตบนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลอง test สักเกมสองเกมนะครับ ไปลดดาวเล่นๆเนาะ <laughs> สิบสามดาวไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ โอเค จัดกันเลยดีกว่า สำหรับดาวแรกนะครับ สิ่งที่ต้องแบนนะครับ ก็คือเจ้าตัวของฮาคุนะครับ เพราะว่าฮาคุเป็นตัวที่ สาย speed damage นะครับ ทีม speed น่ารำคาญมากนะครับ เพราะฮาคุนะครับ มันแค่ยืน buff skill สามของมันอะแค่มันยืนได้ แล้วมันกด skill สามนะครับ แค่เนี้ยตัวฮาคุโคตรจะมีประโยชน์เลยนะครับ โคตรจะมีประโยชน์ เพราะมันแค่กด skill สามได้อะมันจะลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วอะคือแบบ โคตรเกรียนตัวฮาคุอะผมจะบอกให้ เป็นตัวที่ผมค่อนข้างเบื่อนะครับ เวลาเจอมันนะ โอเค มาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่า แต่เจอฮิกัง เอส พี อย่างนี้เหมือนจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า เราจะไม่สามารถ ล้าง ดอกไม้ทันนะครับ แต่เหมือนจะแพ้นะครับเนี่ย <laughs> เพราะดูแล้วเมงเลกิน่าจะ speed จัดๆแน่นอน เขาไม่น่าเอาเอ็นมามาด้วย ถ้าเกิดดูจากการเลือกตัวอย่างนี้นะ ยังไงตัวสุดท้ายก็เห็นไหม เพราะว่าเมงเลกิเขา speed น่าจะสุด ตรงนี้นะครับ มันก็ต้องดูด้วยนะว่าเราอะ speed สุดจัดมากพอแค่ไหนนะครับ ถ้า speed ไม่ค่อยสุดมันก็จะเล่นยากๆนะ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่ามันจะโดนน็อก turn อย่างนี้ไงล่ะ อ้าวไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย โอเค มาลองดูกันนะครับว่ามันจะ work หรือไม่ work ยังไง จัดไป อือหือ แม่งเลกี่มันแทรก turn ได้อะมันได้ buff ของตัวชิรันนุยอะเว้ย อือหือ อย่างนี้ผมว่าผมแพ้แล้ว <laughs> ตัวของพินอะมันต้องต่อจากพ่องูเลยนะครับ ถ้าเกิด combo มันจะติดอะนะ แต่ combo เหมือนจะไม่ติด อือหือ สังหาร แพ้ปะ ถ้าเกิดเขา skill มาผมตายหมดยกทีมอันนี้คือแพ้แหละ เพราะงูจะตาย โอ้โห งี้แพ้ครับ <laughs> สู้ไม่ไหว โดนไปแล้วหนึ่งดาว <laughs> ทีม speed ตบไก่ลูก เหมือนจะเป็นเป็นเป็นไก่ให้เขาตบ <laughs> จะมารีวิวนะเนี่ย จะมารีวิวอะทำไม ทำไม speed มันสู้เขา speed อะสู้ได้นะครับ แต่พอตัวของชิโรนุยกลาง buff แค่นั้นแหละ โอ้โห speed ผมเสือกตกอีก ขออย่าเจอ ขออย่าเจอตัวที่เร็วกว่าเรานะครับ มันจะเล่นง่าย โอเค เขาท้าทายอำนาจมืดว่ะ เอ็นมะ ต้องเรียกเอ็นมะ สักสักสล็อตหนึ่งอะ ถ้าเขากลัวนะ เฮ้ย เขาไม่กลัวว่ะ มาดิ เดี๋ยวเราได้รู้กัน เอ็นมะปะ ถ้าเป็นปกติต้องเรียกเอ็นมะแหละ เห็นไหม แล้วรู้ความเกรียนของ Akaname นะครับ คุณเตรียมดูความเกรียนของมันได้เลย <laughs> มันทำให้ meta pvp อาจจะเปลี่ยนนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นทีม speed เนาะ เพราะอะไรนะครับ เพราะมันไม่ต้องกลัวเอ็นมะแล้วนะครับ เอ็นมะใช้ skill ใช่ปะ แต่ขอว่ามันจะเป็นแกมันจะกลายเป็นโมจิ ถ้ามันไม่กลายเป็นโมจินะครับ สบาย เพราะว่าถ้าเกิดคุณกลายเป็นโมจิ เหมือนจะตัว Akaname มันจะล้างไม่ออกนะครับ เนี่ย โอ้โห ล้างไม่ออก ชิบหายแล้ว ชิบหายผมแล้ว <laughs> เขาไม่เสือกแม่นอีก อือหือ อย่างนี้น่าจะแพ้นะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โยน turn ให้พ่องู แล้วพ่องูโยน turn กลับมาให้เอติเกะ โอเค แต่มันจะแรงไม่พอผมว่า อือหือ แรงไม่พอว่ะ น่าจะแพ้แล้วนะครับ ก็ต้องดูว่า เนี่ย คือถ้าเกิดพ่องูกับตัวพินมันได้โยน turn พร้อมกันสองตัว แม่งจะเป็นอะไรที่ perfect มากนะครับ แต่คือเขาเสือกจั่วแม่นไง <laughs> Akaname แตก <laughs> ฟันมาสี่ดาวเลยมาเล่นกินเกียน ต้องดูก่อนว่า ไอตัวของเอ็นมามันจะใบใบใบแม่นหรือเปล่า แต่น่าจะแม่นแหละ <sighs> โอเค อย่างนี้แพ้แล้วครับ <laughs> ทีมตบเกียน หรือว่าเรามาเป็นไก่ให้เขาตบเนี่ย ยังตบใครไม่ได้สักคนเลย <laughs> โจแม่นน่ะ คือเขาแม่นเกินเว้ย เมื่อกี้ถ้าไม่ถ้าไม่กลายเป็นไอตัวโมจินะ ผมบอกเลยมีสิทธิ์นะครับ มีสิทธิ์ กด auto เลยเราเก่าเกมอยู่แล้ว คือ comp นี้นะครับ ถ้ามันจะ perfect กว่านี้คือ มิตามะของเจ้าตัวโอนิกิริ เอส พี นะครับ ต้องค่อนข้างที่จะแน่นระดับหนึ่งนะครับ แน่นระดับหนึ่ง หรือไม่ก็อาจจะเล่นเป็นทีมสองเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ทีมสองเกตให้ดูด้วยนะครับ ว่าความเกรียนนะครับของมันเป็นยังไง <laughs> แต่ทีมสองเกตนะครับ หรือว่าจะเล่นเป็นคาไมนะครับ ความเสี่ยงมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มันเยอะตรงที่ว่า อีตัวคาไมมันจะเบิ้ล turn ให้เราหรือเปล่า ถ้ามันเบิ้ลอ่ะ คือจบ ถ้ามันไม่เบิ้ลอ่ะ ถ้ามันไม่เบิ้ลอ่ะ มันจะชิบหาย โอเค มาดูกันนะครับว่าตอนนี้เราจะไปรอดหรือไม่รอดยังไง ขออย่าจั่วแม่นพอ ไหว้แหละ ทีมในฝัน ทีม speed ในฝันนะครับ แต่ว่ามันจะขาดตัวของลูกไฟอ่ะ เนี่ย ถ้าเกิดตรงนี้นะครับ มันเป็นตัวเล่นเกรดสองตัวมาได้จะดีมากนะครับ แต่คือเมื่อถ้าเกิดเป็นตัวเล่นเกรดสองตัว โอ้โห จั่วแม่น ไม่ติดใบ แต่ติดกลายเป็นโมจิ เฮ้ย มันใช่เหรอ มันใช่เหรอ ไม่ติดใบแต่ติดโมจิ แล้วคือ Akaname แม่งไม่ล้าง มันใช่เหรอวะเพื่อน แพ้แล้วครับอย่างนี้ อือหือ ไม่ไหววะ เหมือนจะมาแจกแต้มฟรีๆเลย <laughs> แต่ที่เราเล่นมานะครับ ยังไม่เจอทีมที่เราชนะได้เลยนะครับ เพราะว่าแรงดาวนะครับ ทีมเขาแน่นนะครับ ทีมค่อนข้างที่จะแน่นกันมากนะ ในการเล่นนะครับ rune ไม่ว่าจะเป็น rune เซต speed เซต damage เซตอะไรพวกนี้คือแน่นแน่นกันจัดๆเลยนะครับ มาเลยทำให้เราเล่นค่อนข้างที่จะยากเนาะ แต่ถ้าเกิดอย่างนี้นะครับ น่าจะเอาไปตบ ตบไก่ rank สัก สองพัน สองพันสี่ร้อย ได้อยู่มั้งนะครับเนาะหรือเกิดว่างๆ เดี๋ยวอาจจะลด rank ลงไปนะครับ ลด rank ลงไปลองทีมนะครับ ทีมเก่าๆเนาะ เพราะถ้าเกิดเล่นใน rank ดาวนะครับ จะเล่นทีมเก่าๆไม่ค่อยจะได้เลยนะครับ ดูดิ ไอตัว Akaname นะครับ สี่ดาว <laughs> พินห้าดาว น้องบ้องห้าดาวนะครับ เอาวะ กูโดนของแล้ว อีกตัวหนึ่งตัวเล่นเกตแน่นอน เมงเลกิ ไม่เมงเลกิก็เอ็นมะ ไม่ก็คาไมอ่ะ ให้เลือก เมงเลกิวะ เออ ผมจะได้ test ให้ท่านผู้ชมดูด้วยว่าโดนสถานะหลับมันจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> หวังว่า หวังว่ามันจะเป็นไปด้วยดีได้ด้วยดีนะ <laughs> กูโดนหลับยาวๆ บอกแค่นั้นแหละ เกมเนี้ย ไม่ต้องเล่นละ คือ speed มันไม่สุดเว้ย พอ speed ไม่สุดมันก็จะแพ้อย่างนี้เนี่ย โดนดึงเกตปุ๊บจบนะครับ เกมนี้ combo ในฝัน มิอาจเกิด อ๋อ คิดนานทำไมเนี่ย โอ้โห เล่นแค่นี้ ผมเบื่อนะ เวลาแบบ เวลาแบบว่ารู้อยู่แล้วว่าตัวเองจะชนะ แล้วก็คือเล่นยื้ออย่างเงี้ย เดี๋ยวเห็นไหม ถ้าเกิดอาคาเมะ <laughs> ถ้าเกิด Akaname นะครับ มันโดนหลับนะครับ หลังจากจบ turn ศัตรูนะครับ มันก็จะไม่สามารถมาล้างดีบง debuff ให้เพื่อนได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นการที่มันทำให้ตัวเรานะครับ โดนควบคุมการเคลื่อนไหวนะครับ หลับ stun แช่แข็งพวกเนี้ยนะครับ มันจะควบคุมการเคลื่อนไหวของเรา ตัวเราจะไม่ได้เคลื่อนไหวอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราโดนสับสนยั่วยุอะไรพวกเนี้ย มันจะถือว่าตัวเรายังเคลื่อนไหวได้อยู่นะครับเนาะ โอเค อันนี้ก็แพ้แหละนะครับ <laughs> สำหรับใครที่คิดว่าอยากจะลองเล่นทีมตบเกรียนนะครับ ก็ลดไว้ก่อนนะครับ <laughs> พักไว้ก่อน <laughs> นะ เพราะผมรู้สึกว่าเล่นยากเกินนะครับ โอ้ เดี๋ยวลองอีกสักเกมแล้วกันนะครับ คราวนี้เล่นเป็นทีม speed เลยแล้วกัน speed สอง gauge speed สอง gauge น่าจะไหวนะ speed สอง gauge โอ้เอาไว้เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะ คลิปนี้รู้สึกว่ามันจะยาวเกินไปแล้วนะครับสำหรับ พี วี พี เก้าเก้านะครับ กับทีมในฝันของใครหลายๆคนนะครับ ที่จะเอาตัวของ Akaname นะครับ มาเกียนเอ็นมะนะครับ ก็ meta นี้นะครับ ถ้าเกิดผมว่าเล่นสัก สองพัน สองพันสี่ สองพันเจ็ด พวกนี้น่าจะเล่นกันได้สบายชิวๆนะสำหรับการตบไก่นะครับ แต่ถ้าเกิดมาเล่น rank สูงๆเนาะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ rune แม่งแน่นกันชิบเป่งเลย <laughs> โอเคนะครับ ก็ถามว่าเป็นตัวละครที่ดีไหมนะครับ ก็ ดีนะครับ ถามว่าดีมากไหมก็ มันจะดีมากในกรณีที่มันเจอพวก เจอพวกสถานะไม่หนามากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเจอสถานะหนักๆนะครับ มันก็ล้างได้ไม่หมดนะครับ แล้วก็ตัวของมันนะครับ ต่อให้มันมีเลสร้อยสองร้อยสามร้อยนะครับ ผมจะบอกเกม ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับ ในเกมนี้นะครับ ต้านค่าต้านสถานะนะครับ มีเหมือนไม่มีนะครับ คือถ้าเกิดคุณโดนสถานะ สักทีหนึ่งอ่ะ คุณโดนยาวนะครับ <laughs> เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ แนะนำนะครับ skill ของตัวละครตัวใหม่นะครับ Akaname นะครับ แล้วก็ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครจะไป พี วี พี นะครับ อย่าหาทำนะครับ แม่งเล่นยากนะครับ แต่ถ้าเกิดรู้แน่นๆก็อาจจะทำได้นะ แบบว่า พ่องูแบบ speed ตันอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวพิน speed ตันโยนสองโยน turn นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้โยน turn สองรอบเลยอะคือเล่นไปเจอแต่ speed god กันทั้งนั้นเลยเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดผมมี speed แบบว่าที่มันดีกว่านี้นะครับ ก็อาจจะมา test ใหม่สำหรับทีมในฝันนะ <laughs> ไปละไปละ